สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม่ไหวก็ต้องไหว The Productive Podcast ครับใน EP นี้จะมาชวนคุยกันเช่นเดิมครับ เกี่ยวกับเรื่อง มาตรฐานในกระบวนการผลิตทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ พอเราพูดถึง เรื่องมาตรฐานขึ้นมาเนี่ยคือในองค์กรทุกๆองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโรงพยาบาล สถานศึกษา อุตสาหกรรม หรือแม้แต่ทางด้านซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะต้องมีการประกันคุณภาพ ทีนี้การประกันคุณภาพเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกของมาตรฐานของ standard แต่ละตัว ผมยกตัวอย่างเช่น ในโรงพยาบาลเนี่ย เรียกว่ามาตรฐานของ HA ในอุตสาหกรรมต่างๆ ก็จะเป็นพวก ISO นะใน การศึกษาในระดับอุดมศึกษาก็จะเป็นAUNQA นะครับ แล้วก็ในทางซอฟต์แวร์นะครับก็จะมีมาตรฐานอยู่ตัวนึงครับที่ มีไว้เพื่อการประกันคุณภาพในกระบวนการผลิตซอฟต์แวร์นะชื่อว่า CMMI นะฮะ ใน EP นี้ครับก็จะทำความรู้จักเกี่ยวกับมาตรฐานตัวนี้นะครับ มันสำคัญกับ ผู้ใช้อย่างเราๆทั่วไปเนี่ยยังไงบ้าง ก็คือถ้าเกิดสินค้านะครับสินค้าที่เราซื้ออย่างเช่นผมซื้อขนม เป็นขนมมันฝรั่งทอดกรอบก็ได้ยี่ห้อหนึ่ง ถ้าสินค้านี้การันตีว่าผลิตอยู่บนมาตรฐาน ISO แล้วก็ตามด้วยรหัสของมัน เราก็จะมั่นใจได้ว่าในกระบวนการผลิตของสินค้าตัวนี้ Product ตัวนี้เนี่ยมันมีคุณภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มาตรฐานของ ห่อขนม หรือว่าก๊าซบางอย่างที่มันบรรจุเข้าไปภายในห่อขนม มาตรฐานของมันฝรั่งความสะอาด อาหารและยานะครับ ตลอดจนการขนส่งการจัดจำหน่าย อะไรพวกนี้มันจะทำให้เราเกิดความมั่นใจกับตัวสินค้าตัวนั้นได้ ในทางซอฟต์แวร์ก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อมีการผลิตซอฟต์แวร์ขึ้นมาเนี่ย CMMI ก็จะเป็นตัวที่จะบอกว่า ซอฟต์แวร์นี้อยู่บนกระบวนการ การผลิตที่มีคุณภาพหรือเปล่า นะครับ ก็จะค่อยๆทำความรู้จักกันไปครับ เริ่มแรกนะครับการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยคือเมื่อก่อนนี้มันยังไม่ได้มี framework มันยังไม่ได้มี standard อะไรเข้ามาควบคุมเลย นะฮะ โปรแกรมเมอร์นะฮะเมื่อมี เรียนรู้สั่งสมประสบการณ์มามีความสามารถก็จะ ทำการ coding โปรแกรมทำการเขียนโปรแกรมจนได้ Product ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นซอฟต์แวร์ออกมานะครับแล้วก็เอาไปใช้ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นครับ เมื่ออุตสาหกรรมนะครับทางด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย มันเติบโตขึ้นนะครับ มันเติบโตขึ้น เปิดเป็นบริษัท เปิดเป็น software house ครับ software house ก็คือเป็นบริษัท เล็กๆนะฮะ เกี่ยวกับที่รับงานเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะรับโปรแกรมเมอร์เข้ามาทำงาน หน้าที่ของโปรแกรมเมอร์ก็คือทำแทบจะทุกอย่างนะครับในกระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์ ตั้งแต่การวางแผนการพบลูกค้านะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงความต้องการของลูกค้า การเขียนโปรแกรม การออกแบบ graphic design การทดสอบระบบ หรือแม้แต่การติดตั้งระบบ ทีนี้เนี่ย ในหนึ่งบริษัทแน่นอนว่าเราไม่ได้รับงานครั้งละ 1 งาน ตัวโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็จะรับโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ ในเวลาพร้อมๆกันนะครับ ผมเองนะครับมีประสบการณ์ในการทำงานบริษัทเขียนโปรแกรม นะก็จะได้เห็นน้องๆในตำแหน่งโปรแกรมเมอร์เนี่ยตอนเช้าโค้ดอีกโปรเจกต์หนึ่งตอนบ่ายก็จะต้องมา coding อีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับมาทำอีกโปรเจกต์หนึ่งอีก ซึ่งมันทำให้ feeling ในการทำงานเนี่ยในแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วพอตัวโปรแกรมเมอร์นะหรือที่เราเรียกว่า developer developer ก็คือผู้พัฒนานะครับ develop คือการพัฒนาเติม er เข้าไปก็จะเป็น developer คือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ developer ทำเองทุกอย่างเลย ตั้งแต่ในการเจอลูกค้าอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่จนไปถึงขั้นตอนในการติดตั้ง มันทำให้มันเกิดความผิดพลาดอยู่ในกระบวนการ เหล่านี้นะครับ ความผิดพลาดเพราะว่าโปรแกรมเมอร์คนเดียวเนี่ยเหมือนกับการสร้างบ้านหนึ่งหลัง โปรแกรมเมอร์ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่เขียนแบบก่ออิฐ ฉาบปูน ทาสี ทำหลังคาเฟอร์นิเจอร์ built-in จนกระทั่งส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าแน่นอนบ้าน มันถูกสร้างโดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับบ้านหนึ่งหลังจะต้องประกอบด้วยผู้ที่เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพที่แตกต่างกัน นะครับ อย่างเช่นช่างไฟ ช่างประปา นะช่างปูน ช่างก่ออิฐ ช่างมุงหลังคา ช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in มันจะต้องประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาเหมือนในทางซอฟต์แวร์เลยครับ คุณเขียนโปรแกรมเป็นไม่ได้หมายความว่าคุณจะสร้างซอฟต์แวร์ที่ดีได้นะ เพราะว่าซอฟต์แวร์ที่ดีเนี่ยจะต้องตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วตัว Developer หรือโปรแกรมเมอร์เอง หลายๆท่านอาจจะไม่ได้มีทักษะในการ สกัดความต้องการของลูกค้า แล้วออกแบบโปรแกรมที่มันสามารถที่จะ ใช้งานได้ง่าย ตอบโจทย์กับลูกค้านะครับในด้านของ user friendly ก็คือเป็นมิตรกับตัวผู้ใช้ นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆทำความรู้จักกันนะฮะ โปรแกรมเมอร์ในสมัยก่อนเนี่ย <coughs> จะเป็นการพัฒนาแบบ Hero Model Hero Model เป็นยังไงครับ ก็คือ ทำทุกตำแหน่งเลย นะทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรม แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งฮีโร่คนนี้เนี่ย มันต้องทำงานหลาย ๆ อย่าง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ 1. การประมาณการของค่าใช้จ่าย นะครับ เรื่องของ cost เรื่องของ ระยะเวลา เรื่องของทีมเวิร์ก เรื่องของ ความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือแม้แต่การ ในการทดสอบซอฟต์แวร์นะครับ เราจะใช้การสร้าง test case ขึ้นมา ซึ่ง test case เนี่ย เราจะทดสอบ น้อยครั้งไม่ได้ เราต้องทดสอบในจำนวนที่มากครั้งเพื่อที่จะหาจุดอ่อนของซอฟต์แวร์นะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะทำให้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีความแข็งแรงขึ้น พอไอตัว Hero Model นะการทำงานแบบ Hero Model เนี่ยตัวฮีโร่เนี่ยมันเจอกับงานหลาย ๆ อย่างแน่นอนครับ มันทำได้ไม่ดี มันจะต้องมีบางอย่างที่มีความผิดพลาดนะฮะ ถ้าเกิดเปรียบทางด้านการ ก่อสร้างนะครับ การสร้างบ้าน ตัวโปรแกรมเมอร์เนี่ยหรือ Developer เนี่ยก็คือ คนที่เป็นช่างนะฮะ คนก่ออิฐฉาบปูนนี่แหละ เพราะว่าคนก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยก็จะต้องสร้างบ้านนะครับ ตามแบบที่ตัวเองได้รับมา ถ้าเกิดบริษัทไหนเนี่ยมีฮีโร่อยู่ฮีโร่คนนั้นจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับตัวบริษัทของเราให้ได้มากมายก็จริง แต่เมื่อถ้าเกิดวันใดแล้วเนี่ย เขาสมมติเขาประสบอุบัติเหตุเขามาทำงานไม่ได้สักระยะหนึ่ง แน่นอนมันกระทบกับแผนที่เรารับงานมา มันกระทบกับรายได้ของตัวบริษัท ก่อนที่จะเข้าไปใน รายละเอียดของ CMMI นะครับ ผมจะ เล่าถึง บทบาทหน้าที่นะครับ ใน 1 ทีมของการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย ก็จะมีตำแหน่งนะครับ อยู่ประมาณสัก 5-6 ตำแหน่ง ดังนี้ Project Manager ก็คือเป็นคนที่ควบคุมและติดตามงานคนในทีม แล้วก็มีBusiness Analyst นะครับ คนนี้ก็จะควบคุมเกี่ยวกับ การสร้างโปรแกรม แล้วก็ ติดต่อกับลูกค้าเพื่อให้โปรแกรมเนี่ย มีคุณสมบัติที่มันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ มีตำแหน่ง configuration นะครับ เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมที่ซอฟต์แวร์จะต้องไปติดตั้ง เช่น ซอฟต์แวร์ที่จะต้องไปติดตั้งจะต้องใช้แม่ข่ายสเปคอะไร คอมพิวเตอร์สเปคไหน เทคโนโลยีที่ใช้ network ที่ใช้นะครับ มีสภาพแวดล้อมหรือ environment อะไรบ้างที่ตัวซอฟต์แวร์ที่กำลังจะสร้างขึ้นมาเนี่ย มันต้องการนะครับไอ้ database server อะไรพวกนี้ก็ใช่เช่นเดียวกัน System Analyst นะครับ System Analyst ก็คือเป็นคนที่วิเคราะห์ ตัวของระบบนะครับ เช่นเป็นคนที่จะเลือก solution ต่างๆ เข้ามาใช้ในการพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ หรือแม้แต่ฟังก์ชัน logic เทคโนโลยีนะครับ เพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงที่สุด และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะฮะต่อไปตำแหน่งสำคัญครับที่พูดถึงมาตั้งแต่ตอนต้นของ Podcast ก็คือ Developer ก็คือ Coding นะครับ เขียนโปรแกรม ตัว Developer จะรับงานต่อจาก 3 ตำแหน่งที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ Project Manager Business Analyst แล้วก็ System Analyst นะครับ หรืออาจจะสื่อสารกับตัวตำแหน่ง Configuration อยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะทำการปรับแต่งทำการ tuner ไอตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มัน support กันระหว่างตัวซอฟต์แวร์และตัวฮาร์ดแวร์นะครับ เสริมนิดนึงครับ Configuration ก็คือดูแลเกี่ยวกับพวกตัวฮาร์ดแวร์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์บ้างนะครับ ที่เป็นเหมือนคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ก็คือเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เอาไว้ในการเก็บอะไรบางอย่างในที่นี้คอนเทนเนอร์ในที่นี้นะครับ ในทางซอฟต์แวร์ก็คือตัวน่าจะเป็นตัว Database Server นะฮะ สุดท้ายครับตำแหน่ง Tester Tester ตามชื่อครับก็มีหน้าที่ในการทดสอบโปรแกรมนะฮะเอาละครับ เมื่อเรารู้บทบาทหน้าที่คร่าวๆตำแหน่งแต่ละตำแหน่งภายในทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ 1 ทีมเนี่ย ก็จะเข้าสู่รายละเอียดของ CMMI ครับ มาตรฐานตัวนี้คืออะไร CMMI นะฮะย่อมาจาก Capability Maturity Model Integration นะครับ ถูกตั้งขึ้นโดยสถาบันนะครับ ถูกตั้งขึ้นโดยสถาบัน Software Engineering Institute นะครับ Carnegie Mellon University ประเทศสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์ของ CMMI นะครับ ข้อแรกนะครับ ภาพลักษณ์ ข้อที่ 2 มาตรฐาน ข้อที่ 3 คุณภาพ ข้อที่ 4 วุฒิภาวะ หรือที่เราเรียกว่า maturity ข้อที่ 5 มันสามารถที่จะ manage ได้บริหารจัดการได้ CMMI แบ่งออกเป็น 5 เลเวลด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลเวล 1 เลเวล 2 เลเวล 3 ส่วนที่จะเน้นภายในคลิปนี้นะครับ ก็คือเป็นเลเวล 3 CMMI จะมีหลายแขนงครับ มีหลายแขนง มีหลายกิจการ เช่น คือบริษัทเขียนโปรแกรมหรือบริษัท IT เนี่ย เขาทำอย่างอื่นด้วย เช่น เป็น CMMI Level 3 ทางด้าน Service CMMI Level 3 ทางด้านการ Outsource ที่จะพูดถึงภายในคลิปนี้ก็คือเป็น CMMI Level 3 ทางด้าน Develop Develop ก็คือการพัฒนา ซึ่ง Level 4 Level 5 จะเป็นเกี่ยวกับการ collect data เป็นการติดตามต่อเนื่องจากเลเวล3ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บ Data ประมาณ 2 ปี เพื่อที่จะมา follow up ว่าเมื่อคุณผ่านเลเวล3เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณได้ผลตอบกลับมายังไงบ้างนะครับ แต่ขอไม่พูดถึงนะครับ ในประเทศไทยยังผ่านกันเลเวล4เลเวล5ยังไม่เยอะนะครับ โดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็ได้ทำงานในองค์กรที่ เข้ารับการประเมิน CMMI Level 3 นะครับ DEV ย่อมาจาก Dev นะครับ Dev ก็คือเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ นะฮะก็ได้เข้ารับการประเมินมีส่วนร่วมในการประเมินนะครับ ในฐานะของ Appraisal Team Member ก็คือเป็นทีมประเมินคนหนึ่ง วิธีการประเมิน ก็จะมีอยู่หลายแบบครับ แบบที่ เลเวลที่ผมเข้ารับการประเมินก็คือจะเรียกว่า SCAMPE A ซึ่ง SCAMPE A จะเป็นการประเมินที่เข้มข้นที่สุดนะครับ เราใช้ทุนประเมิน 1 ครั้งเนี่ย ตัว CEO หรือ Boss เนี่ยเขาก็จะต้องใช้เงินประมาณล้านกว่าบาทนะครับ เนื่องจากว่าจะต้อง จ้าง Lead Appraisal นะครับ ก็คือผู้ที่ได้รับ Certificate มหาวิทยาลัย Carnegie Mellon นะครับ ชื่อสถาบันก็คือสถาบัน SEI Software Engineering Institute เขาจะต้องไปสอบ cert นะครับจากสถาบันตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะได้รับ license นะครับ สิทธิ์ในการที่จะไปรับรองว่าสถาบันหรือตัวสถานประกอบการหรือบริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยกิจการหรือกิจกรรมภายในนั้นเนี่ย มันเพียงพอที่จะ ตอบคำถาม CMMI ในแต่ละเลเวลหรือเปล่านะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นเมื่อสักประมาณ 5 ปี 5 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมยังทำงานอยู่ที่เก่าอยู่ CMMI Level 3 มีบริษัทในไทยนะครับ ไม่ถึง 50 บริษัทที่ผ่านเข้ารับการประเมิน Level 3 แล้วก็ผ่าน CMMI นะครับก็จะวัดผลแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ process management นะครับ เกี่ยวกับorganization ต่างๆ ว่า ตัวขององค์กรเนี่ยได้มีการดีไซน์ตัว process ในการทำงาน ในการพัฒนาคน ในการที่จะโฟกัส ไปยังแผนกต่างๆ หรือบุคลากรต่างๆ เอาไว้อย่างไรบ้าง ก็จะมีการวัดผลในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือ Project Management การบริหารจัดการภายในทีมนะครับที่ รับงานเข้ามาแล้วก็ขั้นตอนและกระบวนการในการพัฒนาตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะมีในเรื่องของการ planning การ monitoring and control นะครับ supplier integration การจัดการความเสี่ยง risk management requirement management นะครับ requirement management ก็คือการ จัดการกับความต้องการของลูกค้ากลุ่มที่ 3 ครับ กลุ่มเกี่ยวข้องกับ Engineering นะครับ Engineering ก็คือทางด้านการวิศวกรรมซอฟต์แวร์นะครับ เช่น Technician Solution Product Integration การ Validation แล้วก็การ Verification กลุ่มที่ 4 เกี่ยวข้องกับกลุ่มของการ Support กลุ่มของการ Support ก็คือเป็นเกี่ยวกับ การที่จะช่วยให้ทีมเนี่ยได้ทำงานไปอย่าง ราบรื่นนะครับทำงานไปอย่างราบรื่น และเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ ครอบคลุมไปถึงเรื่องของ Quality Assurance ก็คือเป็นการรับประกันคุณภาพด้วย รับประกันคุณภาพในที่นี้ก็คือ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าในฝั่งของ Project Management นะครับ ก็จะมีข้อกำหนดอยู่ว่า Process ในการทำงานของแต่ละตำแหน่งเนี่ย จะต้องทำงานยังไงบ้าง QA ก็จะมีหน้าที่ไปเช็คครับว่าการทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยได้ทำงานถูกต้องตาม checklist หรือเปล่านะครับ แล้วก็ กระบวนเมื่อเจอกับความเสี่ยง เมื่อเจอกับวิกฤตต่างๆนะครับ ได้มี process ในการที่จะรองรับ ความเสี่ยงหรือแก้ไขวิกฤตนั้นเอาไว้ยังไงบ้าง แล้วตัวผู้ปฏิบัติเองเนี่ย ได้ดำเนินการตามนั้นหรือเปล่า ขอพูดต่อถึงกระบวนการนะครับในเรื่องของ Project Management ส่วนใหญ่นะครับในการพัฒนาซอฟต์แวร์ พวกเราก็ถ้าเกิดคนที่อยู่ในสาย IT ในสายเขียนโปรแกรม ก็จะคุ้นเคยกับ SDLC ก็คือ System Development Lifecycle ตัว System Development Lifecycle จะเป็นตัวเป็น framework นะครับเป็น framework ที่จะเป็น เหมือน guideline บอกเราว่าในการพัฒนาซอฟต์แวร์หนึ่งตัวขึ้นมาเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้าง เพื่อให้ซอฟต์แวร์ที่ออกมาแล้วเนี่ยมันมีคุณภาพ SDLC ที่องค์กรส่วนใหญ่เลือกใช้ก็จะเป็น SDLC ที่ชื่อ Waterfall Model นะครับ ก็คือเป็นการทำงานแบบ น้ำตกนะครับ แบบน้ำตก ก็คือน้ำตกเนี่ยเราลองนึกภาพว่าน้ำตกมันจะไหลจากข้างบนนะครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นลงมา ไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับ เรื่อยๆนะฮะซึ่ง จุดแข็งนะครับของตัว Waterfall เนี่ยข้อแรกคือมันเข้าใจง่าย เพราะมันทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เป็นลำดับขั้นลงมาเรื่อยๆนะครับ การทำงานมันไม่ซับซ้อน CMMI นะครับบอกเอาไว้ว่า คุณจะใช้ framework ไหนก็ได้ นะครับ จะใช้ SDLC ไหนก็ได้มาพัฒนาโปรแกรม แต่ว่าคุณจะต้อง บรรจุมันเอาไว้ใน policy ด้วย ว่าแต่ละโปรเจกต์แต่ละ Product ของคุณเนี่ย เมื่อคุณรับงานเข้ามา คุณได้ทำตาม process ที่คุณบรรจุเอาไว้ใน policy ของตัวองค์กรเอาไว้แล้วนะครับ ผมจะคุยเรื่อง SDLC แบบ Waterfall Model คร่าวๆนะครับ Waterfall Model ของ ในบริษัทแต่ละแห่งไม่เหมือนกันนะครับ เขาสามารถที่จะออกแบบ Waterfall Model ของตัวเองได้ ถ้าเกิดเราเรียนในตำราเนี่ย ตำราส่วนใหญ่ก็จะร่างเอาไว้อยู่ 7 ขั้นตอนนะครับ แต่เพื่อความกระชับนะในประสบการณ์การทำงานของผมเขาตัดเหลือแค่ 5 ขั้นตอนเท่านั้นเอง ก็จะมีเรื่องของ planning นะครับ design development test และสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอนของการ close ก็จะมาเล่าต่อไปว่าในขั้นตอนของการ planning เนี่ยหรือเรียกว่า planning phase ก็คือขั้นตอนของการวางแผนเราทำอะไรกันบ้าง ขั้นตอนของการวางแผนก็คือเป็นการกำหนด scope ของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ว่าเรามีขอบเขตแค่ไหนบ้าง เป็นการ สกัดค้นหา requirement จากตัวลูกค้าเองนะฮะ เป็นการ วิเคราะห์กำหนด resource ที่จะต้องใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้ เป็นการคาดการณ์ความเสี่ยงเรื่อง risk management นะฮะ คาดการณ์ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราสามารถที่จะคาดเดาได้ว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้าง เราก็สามารถที่จะเตรียมพร้อมในการรับมือความเสี่ยงเหล่านั้นเอาไว้ได้ สุดท้ายนะครับใน phase planning ก็จะเป็นการ assign งาน assign งานก็คือการมอบหมายให้แต่ละตำแหน่งที่ผมเล่าไปแล้วเมื่อตอนข้างต้นว่ามี Project Manager Business Analyst System Analyst Configuration Developer Tester บุคคลเหล่านี้จะได้ถูกมอบหมายงานนะครับจาก Project Manager ก็คือการ assign งานนั่นเอง ก็จบ phase Planning นะครับ phase Planning ก็จะมีขั้นตอนอยู่ประมาณนี้ phase ต่อไปก็คือ phase ของการดีไซน์ phase ของการดีไซน์ เมื่อเราได้ยินคำว่าดีไซน์เราก็จะคิดถึงการออกแบบกราฟิกนะครับสวยๆ ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง ทำให้ ตัว ซอฟต์แวร์เนี่ยมีหน้าตาที่ดูดี แต่ใน phase design เนี่ย เราไม่ใช่ดีไซน์เพียงแค่กราฟิกครับ เราดีไซน์ในเรื่องของ solution ด้วยดีไซน์ในเรื่องของ logic ด้วย solution ก็คือเรา เลือกตัวเทคโนโลยี ตัวซอฟต์แวร์ ตัว ฮาร์ดแวร์ด้วยละกัน บางครั้งเราก็ เลือก solution ที่เป็นทั้งด้านซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ด้วยในขั้นตอนของการดีไซน์เพื่อที่จะเอาเข้ามา support ตัว requirement ตัว scope ของ phase planning เมื่อสักครู่นี้เนี่ย อุปกรณ์ตัวไหน ซอฟต์แวร์ตัวไหน มันสามารถที่จะรองรับ scope ของตัวโปรเจกต์ตัวนี้ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เป็นการจะต้องมาประชุมกันด้วยนะครับ การประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะต้องมีการจดบันทึกเนาะ ต้องมีการจดบันทึกทุกครั้งเลย เดี๋ยวจุด peak เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนท้ายนะครับว่า CMMI เนี่ยมัน peak ตรงไหน เมื่อออกแบบซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แล้วก็กราฟิกต่างๆ ก่อนที่ โปรแกรมเมอร์จะทำงานนะครับ ตำแหน่ง graphic designer เนี่ยจะต้องออกแบบ mock up หน้าจอนะในขั้นตอนนี้ในการ design phase graphic designer จะออกแบบ user interface ครับหรือเราเรียกว่าเป็น mock up หน้าจอคร่าวๆนะครับหรือเป็น draft เป็นร่างก็ได้ว่าจะมีเมนูต่างๆอยู่ตรงส่วนไหน มีเมนูอะไรบ้างสีอะไรโลโก้อยู่ตรงไหน แต่ละปุ่มทำงานยังไงบ้าง Database เป็นยังไงมีกี่ตารางก็จะต้องออกแบบในขั้นตอนนี้ทั้งหมดเนาะเพื่อที่จะ ได้ output ที่มันเป็นพิมพ์เขียวออกมาครับพิมพ์เขียวนี้เนี่ยจะต้องส่งต่อให้กับโปรแกรมเมอร์ใน phase ต่อไปนะครับก็จะจบ phase design สรุป phase design เป็นการดีไซน์ทุกอย่างเลยครับออกแบบทุกอย่างเลย ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ Database กราฟิก output ของ phase design ก็คือเราจะได้พิมพ์เขียว เปรียบเทียบเหมือนเป็นพิมพ์เขียวของบ้านอะว่าฐานรากเท่าไหร่เสาเท่าไหร่ ขนาดบ้านกี่ตารางเมตรกี่ตารางวาหลังคาแบบไหน ใช้วัสดุอะไรบ้างนะ phase ถัดไปก็คือ phase development phase development phase นะครับก็คือ phase ของการพัฒนาทีนี้จุดสังเกตก็คือว่า เphase development เนี่ยมันดูเหมือนว่าตัวโปรแกรมเมอร์จะทำงานใน phase นี้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นแปลว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยก็ว่างอะดิ เมื่อตำแหน่งอื่นว่างจะทำยังไงอ่ะเพราะว่า waterfall model บอกว่าต้องทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ข้ามขั้นตอนไม่ได้พอตำแหน่งอื่นว่างนะครับ ตัวองค์กรเองสามารถดีไซน์ได้อย่างอิสระเลยนะครับว่า waterfall model ใน phase ของ development phase เนี่ย เราอาจจะไม่ต้อง development เฉพาะตัวซอฟต์แวร์อย่างเดียวก็ได้เราสามารถที่จะ development test case ขึ้นมา development database ขึ้นมาก็คือเป็นการสร้าง database ตามพิมพ์เขียวนั่นเอง ส่วนใหญ่คนที่จะมี หน้าที่ในการรับผิดชอบในการสร้าง database ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็น database admin เนาะซึ่งจริงๆแล้วจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับในทีมตำแหน่งนี้เนี่ยเพราะว่า ทักษะในการออกแบบ database เนี่ยส่วนใหญ่คนที่เรียนจบ IT มาเนี่ยผมว่าสักประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะน่าจะดีไซน์ database ได้ใน phase ของการ develop เรา develop manual ด้วยนะ manual ก็คือเป็นคู่มือเนาะ เป็นคู่มือนะครับคู่มือในการใช้งาน ตัวซอฟต์แวร์เพราะว่า ทำไมเราถึงทำคู่มือการใช้งานได้ ไปพร้อมๆกับการ coding การเขียนโปรแกรมเพราะว่าตัว mock up หน้าจอเนี่ยมันได้ถูกออกแบบมาก่อนแล้วใน phase ของการดีไซน์ที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเมื่อสักครู่ว่าใน phase design เนี่ยเราออกแบบกราฟิกด้วย เมื่อเรามีหน้าจอ เราก็สามารถเอา หน้าจอตัวนั้นมาทำเป็น manual เป็นคู่มือได้ว่า มีลูกศรชี้ว่าปุ่มนี้ทำอะไรสมัครสมาชิกทำยังไงอย่างเนี้ยเป็นต้นนะฮะเราก็เป็นการใช้คนในแต่ละ phase เพื่อที่การจะกระจายงานให้มัน ไม่มีใครว่างนะครับ ไม่มีใครที่เป็นช่วงเวลาเป็น dead air ที่จะนั่งเฉยๆ เล่น Facebook อย่างเงี้ย น่าจะไม่เป็นผลดีกับตัวสำนักงาน จบ phase development ต่อไปครับ test phase นะครับ ในการ test ทั่วไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการทดสอบในการใช้โปรแกรมนะครับ ก็คือเช่นการสมัครสมาชิก การล็อกอิน การเข้าไปกดปุ่มโน่นปุ่มนี่ภายในตัวโปรแกรมเพื่อที่จะหาข้อผิดพลาด หา bug ที่มันเกิดขึ้นในโปรแกรม ทดสอบว่าโปรแกรมเนี่ยมันสมบูรณ์ตามที่เราวางแผนเอาไว้หรือยัง ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าการ test อีกแบบหนึ่งนะครับ tester ที่มีทักษะในระดับสูงเนี่ยเขาก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งเลยนะ เป็นโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งเลย เวลาเขา test เนี่ย ผมยกตัวอย่าง เวลาเขา test เขาไม่ได้ test ใช้เมาส์ไปคลิกๆนะครับ เขาจะเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมา test ยกตัวอย่างการ test module ในการสมัครสมาชิก ช่องของชื่อสมาชิกกำหนดเอาไว้ว่าเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กเท่านั้น ใส่ตัวเลขได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 9 ตัวโปรแกรมเมอร์ก็โทษทีครับตัว tester นะครับเขาก็จะเขียนโปรแกรมขึ้นมา เพื่อที่จะป้อนข้อมูลแบบสุ่มเข้าไปประมาณ 4-500 user 4-500 ชุดนะหรือเป็นพันชุดก็ได้เป็นหมื่นชุดก็ได้ เพื่อที่จะ test ตัวโมดูลในการรับสมัครสมาชิกตรงนี้เนี่ยในข้อมูลตั้งแต่ 0001 0002 จนถึง 00 จนถึง F จนถึง 9999 อะไรพวกนี้ไล่เรียงไปเรื่อยๆ เพราะว่าในการป้อนข้อมูลจำนวนมหาศาลเท่านี้เนี่ยแน่นอนครับในระยะเวลาอันสั้นมนุษย์ทำไม่ได้แน่นอน เราต้องใช้ในการเขียนโปรแกรมในการช่วย ป้อนข้อมูลยัดข้อมูลพวกนั้นเข้าไป เมื่อมันถูกป้อนเข้าไปด้วย traffic ที่มันนะครับรวดเร็วและมีความมากมายของจำนวนข้อมูลแล้วเนี่ย 1. มันจะได้ test ตัวซอฟต์แวร์ครับว่าแข็งแรงหรือเปล่า 2. มันได้ test ระบบอินเทอร์เน็ตด้วยตัว configuration ด้วยนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์สเปคเท่านี้พอไหมอินเทอร์เน็ตความเร็วเท่านี้พอหรือเปล่า และสุดท้ายยังได้ test Database ด้วยว่า Database เนี่ยสามารถทำงานได้ในสถานการณ์ที่มี traffic เข้ามาเป็นจำนวนมากหรือเปล่า แล้วตัว tester นะครับก็จะทำการ test แบบนี้ไปทีละ module module เรื่อยๆ จนครบ ถ้าเกิดเจอ defect นะครับหรือเจอ bug นะครับก็จะย้อนกลับตอนนี้น้ำตกไหลย้อนกลับแล้ว Waterfall Model มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในขั้นตอนไหน เราสามารถที่จะย้อนกลับไปทำขั้นตอนก่อนหน้าได้นะครับ ย้อนกลับไปทำขั้นตอนก่อนหน้าได้ เพื่อที่จะค้นหาข้อผิดพลาดเหล่านั้น แล้วก็ ปิด phase ส่งงานกลับเข้ามา test ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ จบ test phase นะครับ ต่อไป phase สุดท้ายก็คือ close phase close phase โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกสบายใจมาก เพราะว่าเราเหนื่อยมาใน phase ก่อนหน้านี้ 4 phase เนี่ย 4 ขั้นตอนเนี่ย โอ้โหทำงานเหนื่อยมากเลย รายการที่ต้องทำเนี่ยมีเป็น 10 20 เป็นร้อยนะฮะ ใน phase นี้เป็นเรื่องของการส่งมอบนะครับ การ deliver ตัวผลิตภัณฑ์ก็คือตัวซอฟต์แวร์ และ deliver document ที่เกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก manual นะครับ manual ก็จะมี 2 แบบย่อยอีก คู่มือสำหรับแอดมินผู้ดูแลระบบ คู่มือสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายใน phase ของ close เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ จากการทำงานในโปรเจกต์นี้ Lesson Learn บทเรียนที่เกิดขึ้น แน่นอนทุกๆขั้นตอนนะครับ มันสามารถเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ทั้งนั้น บางครั้ง test ตัวซอฟต์แวร์ แล้วเกิด defect เกิดขึ้น เกิด bug เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ใช่ความผิดของตัวโปรแกรมเมอร์ ไม่ใช่ความผิดของตัว Developer เสมอไป มันอาจจะผิดพลาดตั้งแต่การ planning แล้วก็ได้ มันอาจจะผิดพลาดตั้งแต่การดีไซน์แล้วก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ย ผู้ที่จะต้องเข้ามานะครับ ในปัญหานี้เป็นคนแรกก็คือตัว Project Manager Project Manager ที่มีประสบการณ์เนี่ย ก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่าปัญหานี้จะต้องดีไซน์ใหม่ ปัญหานี้จะต้อง dev ใหม่ หรือเขียนโปรแกรมใหม่ หรือจะต้อง plan ใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับของ Project Manager หน้าที่หลักๆของ Project Manager นะครับ ควบคุมติดตาม เมื่อมีปัญหาก็ต้องเข้าไปจัดการช่วยแก้ไข ให้ตัวโครงการหรือตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ เท่านั้นเองจบเรื่อง SDLC อย่าลืมติชมและให้กำลังใจกันนะครับ Facebook Fanpage ไม่ไหวก็ต้องไหว The Productive นะครับ ใน Facebook ก็เป็นชื่อเดียวกันเลยกับใน Podcast นะครับ แล้วก็สำหรับใน EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าไม่นานเกินรอ สวัสดีครับ